ทุกคนวันนี้จะมากินแซลมอนกันนะ นี่ แล้วก็ตีนไก่เพิ่งลวกมาเมื่อกี้เลย นี่ น้ำจิ้ม มาแกะกัน ว้าว แกะแซลมอน ว้าว ชิมตีนไก่ก่อนนะทุกคน เนื้อตีนไก่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้อ่ะ โอ้ย นี่จิ้มน้ำจิ้มนะ ชิมกัน อืม อร่อยมากเลยนะทุกคน กินแซลมอนกัน อืม ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ใหญ่กว่านิ้วโป้งเลย จิ้มน้ำจิ้ม กินนะ อืม อร่อยมาก ทุกคน ไม่รู้เราเป็นอะไร ตอนช่วงแรกๆอ่ะ มันไม่ได้ค่อยชอบกินตีนไก่เลย พอเรากินตีนไก่อ่ะ เราก็ติดใจเลยทุกคน อืม เห็นไหม มันแบบกลิ่น ถ้ามีสาหร่ายกับข้าวเราไปกินคู่กับแซลมอนจะอร่อยมาก อืมคน ไก่นี่ ตีนไก่นี่อร่อยมาก อันเลิฟเลย ใหญ่ๆ อร่อยมาก อร่อยมากเลย อืม อืม อร่อยมาก นี่แดง อืม อร่อยมาก
บอกกับเบิ้ลหรือเปล่า กล่องสี
บ๊ายบาย
กล่องสี